สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย Goalkol ครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับที่จะมีอยู่ สาม คู่ สาม มุมนะสวัสดีครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซันเดอร์แลนด์พบกับเบนรีครับนวาตีสามตรงครับคู่ต่อมาเลยครับเป็นเซอาตารีครับอูดิเช่พบกับเอโซมาครับนวราตีสองสี่สิบห้าทีครับคู่ต่อมาครับเป็นลาลิกาสเปนครับเมยอร์กาพบกับเซบียาครับนวราตีสามตรงครับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับเบนรีครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสี่ แมวดำซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านรังเยาแล้วพบกับเดอะคาร์เรตเบลลี่เกมนี้เจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ต้องการชนะเพื่อขยับอันดับให้ใกล้พื้นที่โซนกลางตารางและรักษาฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งโซนทีมเยือนอย่างเบลลี่ครับจมอยู่ในโซนตกชั้นต้องการสามแต้มอย่างยิ่งยวดเพื่อจุดประกายความหวังในการอยู่รอดบนลีกสูงสุดต่อไปครับผลงานการเจอกันเจอกันล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองสิบห้าครับถ้าฝั่งเบลลี่เปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับภาพรวมจากการหกเกมหลังสุดซันเดอร์แลนด์มีผลงานชนะสองเสมอสองและแพ้สองครับส่วนที่ฝั่งซันเดอร์แลนด์ครับเรกิสเลบริสกุนซือของซันเดอร์แลนด์เกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานของกรานิซากาที่บาดเจ็บอยู่ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับและก็เบอร์ทานตาเรที่เจ็บเข่าทั้งหมดจะมาในระบบ สี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของฮาบิบดิยาจับคู่กับโนอาซาริกี้เนื้อจะวางแซมดินตราบีเอนโซเรฟี่แล้วก็เอเรเซอร์มาเยนดาโดยมีไบรอันบ๊อบบี้เป็นกองหน้าตัวเป้าและล่าสองเกมวันนี้ครับส่วนฝั่งเบลลี่ครับกอตปาร์เกอร์กุนซือของเบลลี่เกมนี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพียบเลยครับโดยไม่มีตัวของคอนเนอร์โรเบิร์ตจอร์แดนเบเออร์จอชคัลแลนไมค์เทเชอร์แล้วก็เซกี้อัมดูนีที่บาดเจ็บอยู่ส่วนโจวอลเรลกับซียานเฟรมมิงต้องรอเช็คความฟิตทั้งหมดจะมาในระบบสามต่อสี่ต่อสามครับในการใช้งานตัวของเรรี่อุโกชุกูแล้วก็ฟลอเรนติโนรุอิสในช่วงวางมาคัสเอ็ดเวิร์ดอามาโดโบยาแล้วก็จาดอนแอนโทนีและล่าสุดของเกมในวันนี้ครับฟอร์มส่วนนะครับซันเดอร์แลนด์อันดับที่ สิบเอ็ด เกมล่าสุดซันเดอร์แลนด์บุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสามครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองยิงประตูได้สามเกมติดเสียประตูมาห้าเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่ต้องเส้นคงวาแต่มีความแข็งแกร่งอย่างมากเมื่อเล่นในถิ่นตัวเองครับเบลลี่อันดับที่ สิบเก้าเกมสุดเบลลี่เปิดบ้านเสมอกับพอร์ตแมนสเปอร์สองต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองพวกเขาไม่ชนะกันมาสองเกมโดยเป็นการเสมอสองเกมทั้งสองทีมยิงประตูได้สี่เกมยิงประตูได้สี่เกมติดเสียประตูมาหกเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่าดิ้นรนอย่างหนักโดยเฉพาะเกมที่ต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนในน้องเกมนี้ครับซันเดอร์แลนด์ต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นสู่กลางตารางโดยได้เปรียบจากการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งพวกเขายังไม่แพ้ใครในถิ่นตัวเองฤดูกาลนี้ครับเกมนี้คาดว่าซันเดอร์แลนด์น่าจะอาศัยความได้เปรียบที่เปิดเกมบุกเข้าใส่เบลลี่ที่ฟอร์มย่ำแย่โดยเฉพาะเมื่อต้องเล่นเกมเยือนนอกจากนี้เนี่ยทีมเยือนยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนมากมายซึ่งส่งผลกระทบต่อความสมบูรณ์ของทีมอย่างแน่นอนแม้ว่าราคาบอลจะไหลไปทางทีมเยือนแต่สภาพทีมและการเล่นฟอร์มโดยรวมของซันเดอร์แลนด์ที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งโอกาสที่ชนะสูงมากครับสกอร์แรกครับซันเดอร์แลนด์ชนะเบลลี่สองต่อหนึ่งครับเราก็ต่อซันเดอร์แลนด์ครับสกุลมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล เซอาตาลีครับระหว่างอูดิเนเช่พบกับเอโซมาครับศึกเซอาตาลีประจำรอบที่ ยี่สิบสาม เป็นการพบกันระหว่างอูดิเนเช่ที่เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอโซมาเกมนี้เจ้าบ้านอย่างอูดิเนเช่ต้องการ สาม แต้มเป็นอย่างมากเพื่อขยับอันดับให้พ้นจากโซนท้ายตารางที่ยังไม่ปลอดภัยมากนะครับส่วนทัพฝั่งทีมเยือนอย่างเอโซมาเนี่ยกำลังลุ้นพื้นที่ยุโรปโดยเฉพาะโควต้าฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเกมนี้เนี่ยต้องการชนะเพื่อรักษาตำแหน่งและไล่กดดันทีมนำต่อไปเช่นกันครับผลงานการเจอกันเจอทั้งสองทีมเอโซมาเปิดบ้านชนะอูดิเนเช่ไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองห้า ภาพรวมเจอกันในช่วงหลังอูดิเนเช่มีสถิติที่ไม่ดีนะครับแพ้ให้กับเอโซมามา หก เกมติดไม่สามารถเอาชนะได้ เก้า เกมจาก สิบ เกมหลังสุดครับสวัสดีครับฝั่งอูดิเนเช่ครับคอสตารูเซนกุซือของอูดิเนเช่เกมนี้เนี่ยไม่มีตัวของอเรซานโดโทนาลีที่บาดเจ็บปิดเทอมยาวเลยครับรวมไปถึงอัสซาสกามาร่ายาคูปิโตคอฟสกี้อดัมบูซานิโคโรซานิโอโรที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโดดสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับแดงการใช้งานตัวของแบรนเนอร์จับคู่กับเยสเปอร์คลาสตอมเนลจวางเยอร์เกนเอ็กเคเลนคัมแล้วก็อาร์เธอร์อาร์ตาโดยมีคีแนนเดวิสเป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมวันนี้ครับสวัสดีฝั่งเอสโซมาครับจานเปโรกัสเปเรนีกุนซือของเอสโซมาเกมนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับโดยไม่มีตัวของกัวเดโอกัวดิโอโคเนสเตฟานเอลซาลวีอาเตมดอฟวิกเปาโรดิบาลาส่วนอีวานเฟอร์กูสันต้องรอเช็คความฟิตทั้งหมดจะมาในบทสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของไรอันคิซันเต้อุสมานเอลอาชูรีนรุจวางรอเรนโชเพเลนีมาติอัสโซเรโดยมีดอนเยนมาเลนเป็นกองหน้าตัวเป้าและลาสองเกมวันนี้ครับพอสุดนะครับอูดิเนเช่อันดับที่ สิบเอ็ด เกมล่าสุดอูดิเนเช่บุกไปชนะเวโรนาสามต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดชนะสองแพ้เสมอสองแพ้สองสถิติสำคัญคือเสียประตูมาเจ็ดเกมติดไม่ชนะใครมาสามเกมติดฟอร์มโดยถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาขาดความสม่ำเสมอครับเอโซมาครับอันดับที่สี่เกมล่าสุดเอโซมาบุกไปเสมอกับพานาที่ไนกอสหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มเกมสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งสถิติสำคัญคือไม่ชนะใครมาสองเกมติดเสมอสองเกมยิงประตูได้ต่อเนื่องเจ็ดเกมติดฟอร์มโดยถือว่ายังยอดเยี่ยมและพร้อมสำหรับการลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างเต็มตัวครับในน้องเกมวันนี้ครับอูดิเนเช่ต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับหนีจากโซนท้ายตารางพวกเขาเพิ่งเก็บชนะมาได้ในเกมล่าสุดซึ่งได้ช่วยสร้างขวัญกำลังใจแต่ฟอร์มในบ้านพวกเขายังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ครับส่วนทางเอโซมาแม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนหลายรายโดยเฉพาะแนวรุกแต่ขุมกำลังโดยรวมแล้วฟอร์มการเล่นของทีมยังดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเกมนี้เขาว่าเอโซมาได้เป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่เพื่อหวังเก็บชนะขณะที่อูดิเนเช่เนี่ยเน้นตั้งรับอย่างรัดกุมอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วเพื่อสร้างโอกาส key man ในแนวรุกอย่างโรเรนโชเบเลนีและก็มาติอัสโซเรยังคงเป็นตัวอันตรายที่สร้างความแตกต่างได้แม้จะไม่มีกองหน้าตัวตัวเป้าหลักครับแต่การเคลื่อนไหวความสามารถเฉพาะตัวของเจ้าตัวก็สามารถสร้างปัญหาให้เจ้าบ้านได้โอกาสที่เอโซมาจะบุกมาเก็บสามแต้มมีสูงมากครับก็ได้ครับอูดิเนเช่แพ้เอโซมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับฟลงเขาต่อเอโซมาครับคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับมายอร์กาพบกับเซบียาครับลาลิกาสเปนคู่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้นะครับมายอร์กาทีมอันดับที่สิบแปดของตารางเปิดบ้านและการมาเยือนของเซบียาทีมอันดับที่สิบ สิบสอง ครับมายอร์กาต้องการชนะอย่างยิ่งเพื่อขยับอันดับหนีจากโซนตกชั้นค่ะที่ทีมเยือนอย่างเซบียต้องการ สาม แต้มเพื่อทำคะแนนทิ้งห่างจากโซนอันตราย และไต่อันดับขึ้นสู่พื้นที่กลางตารางอย่างมั่นคงครับผลงานการเจอการเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมปี สองสิบห้า ทางฝั่งมายอร์กาบุกเอาชนะเซบียได้ถึงถิ่นสามต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกันของเกมหลังสุดทั้งสองทีมต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสองทีมและเสมอไปสองทีมครับส่วนฝั่งมายอร์กาครับคาโกบาอาราสเต้กุนซือของมายอร์กาเกมนี้เราเช็คความฟิตของอันโตนิโอ ไรโย มารัช คุมโบรา โทนี่ ราโต รูเบน วากาสส่วนอเล็กซิส ซานเชสมีอาการบาดเจ็บรบกวน ทั้งหมดจะมาโนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของโอมาร์ มาสเรล มาร์คโรกาเนจวัง เดวิด โรเปช เซกีราเดอร์ อันโตนิโอ ชานเชส โดยมีเวดัส มูริกี้เป็นกองหน้าตัวเป้าและสองเกมนี้ครับทางด้านฝั่งเซบียครับมาติอัส จิซัส อัลเมดากุนซือของเซบียเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานตัวของเนเมยากูเดลที่ติดโทษแบนรวมไปถึงมาเกาอันนัชยานุไซที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโนห้าต่อสามต่อสองครับแบ่งการใช้งานตัวของลูเซียงอากูเม่นอปปาริสแมนดี้แล้วก็คีบิลโซครับพวกหน้าเป็นไอแซคโรเมโรแล้วก็ตัวของอาคออดัมและสองเกมวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับมายอร์กาอันดับที่สิบแปดเกมล่าสุดมายอร์กาบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดศูนย์ต่อสามครับฟอร์มของเกมสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่พวกเขามีปัญหาในการรักษาคลีนชีทเสียประตูมาเจ็ดเกมส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยไม่คงที่ครับแต่สามารถยิงประตูได้หลายๆเกมติดฟอร์มถือว่ายังน่าเป็นห่วงและต้องเร่งเก็บแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นเซบียอันดับที่สิบสองครับเกมสุดเซบียเปิดบ้านชนะแอตเลติกบิลเบาสองต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่เกมรุกพวกเขาสามารถยิงประตูได้สองเกมติดแต่เกมแล้วยังคงมีช่องโหว่ครับเสียประตูมาหกเกมส่วนฟอร์มเกมเยือนไม่ชนะใครมาสี่เกมติดฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควรแนวโน้มเกมวันนี้ครับมายอร์กาต้องการสามแต้มอย่างเร่งด่วนเลยครับเพื่อความอยู่รอดในลาลิกาเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยสู้เต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจและทำคะแนนค่ะที่เซบีย่าเองก็เก็บชนะมาในบ้านมาได้ทำให้ขวัญกำลังใจดีขึ้นมาบ้างครับแต่ฟอร์มเกมเยือนยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามเกมนี้ครับว่ามายอร์กาน่าจะเน้นตั้งรับอย่างรัดกุมรอโอกาสสวนกลับเร็วค่ะที่เซบีย่าพยายามครองบอลใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในแนวรุกทำประตูแม้ว่ามายอร์กาต้องการชัยชนะมากแค่ไหนแต่เซบียก็มีขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเล็กน้อยน่าจะบุกมาเบียดเก็บชนะไปได้ที่สุดครับสกอร์ครับมายอร์กาแพ้เซบียหนึ่งต่อสองครับส่งต่อเซบียครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม